ค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการพระพิฆเนศพยากรณ์นะคะ หมอนีน่าแม่นๆนะ วันนี้เราจะเปิดดวงสำหรับ ชาวลัคนาราศีสิงห์เนาะ ท่านที่เกิดวันที่ 17 สิงหาคมถึง 16 กันยายนนะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นนะ อาจารย์จะอารตีพ่อใหญ่นิดนึงเนาะ โอมศรีคเนสายะนะมหาโอมศรีคเนสายะนะมหาโอมศรีคเนสายะนะมหาตอนนี้นะคะจะเป็นปางมหาเศรษฐีที่ ประเทศ มุมไบนะ อาจารย์ก็อัญเชิญมานะคะ ทีนี้ก็ได้ถวายกับพ่อใหญ่นะคะ นี่นะมีขนม ลาดูโมทกะนี่เลยนะคะ เจ้านี้เขาอร่อยมากนะคะ เจ้านี้ ก็ใครที่ นะมาบนบานขอพรพ่อใหญ่ได้นะคะ ในเรื่องของ ขายที่ดินขายบ้านเนี่ย ขายรถคอนโด ถ้ายังขายไม่ได้ก็มาขอพ่อใหญ่นะ ก็เนี่ยลองอธิษฐานจิตตามอาจารย์เลยนะ ขอใน YouTube นี่เลยนะ ใครที่อยากจะขายบ้านได้ที่ดิน หรือขายรถอะไรที่ท่านขายไม่ได้นะนานเนี่ยนะ ขอปางนี้เลยปางมหาเศรษฐีนะ อยากให้แฟนคลับลองขอลองเปิดใจดูนะ ก็ต้องนะโมสามจบแล้วโอมสีคเนสายะ3ครั้งนะเราบอกว่าถ้าเกิดว่าเราขายที่ขายทางได้เดือนไหนต้องการยอดเงินเท่าไหร่ก็บอกพระองค์นะ ถ้าขายได้แล้วเนี่ยจะนำเป็นทองคำมาถวายพ่อใหญ่นะ ก็จะบอกอย่างนี้นะคะ เพราะลูกศิษย์ที่เขาขายได้ที่20 ล้านนะเขาก็นำเป็นทองคำมาถวายพ่อใหญ่นะคะ นี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ก็แล้วแต่วิจารณญาณของท่านนะคะ แต่อาจารย์ปฏิบัติเนี่ยอาจารย์ก็ พ่อใหญ่นะ ก็มีจริงนะคะ เดี๋ยว เราจะเปิดดวงนะ อาจารย์เปิดโรงเรียนสอนนะคะ เป็นโรงเรียนสอน โรงเรียน พรพิฆเนศ999นะคะ ตอนนี้ทีมงานก็กำลังจัดทำนะ เนี่ยค่ะ ก็แฟนคลับนะ ก็สแกนอัน QR code ตรงนี้เลยนะคะ เนี่ยสแกน QR code ตรงนี้เลยนะคะ เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่แอดมินนะ confirm ท่านอยู่ด้วยนะคะ สแกน QR code ตรงนี้เลย นะคะ เจ้าหน้าที่ของเรากำลัง นะจะทำเว็บไซต์นะคะหมอนีน่า .com อยู่นะคะ แล้วก็ตอนนี้ที่อาจารย์เปิดมานะคะ เปิดสอนนะคะ จะเป็นผลงานชุดใหม่ล่าสุดนะคะ เรามีการจดทะเบียนลิขสิทธิ์ทรัพย์สินทางปัญญาของหมอนีน่าแม่นๆแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นไพ่พระพิฆเนศนะคะ หยั่งรู้อนาคตนะคะ อาจารย์เป็นคนออกแบบเองนะคะ ดีไซน์ไพ่เองวาดเองทำเองทุกอย่างนะคะ ไพ่ผลงานชุดนี้นะ ด้วยสติปัญญาของหมอนีน่าแม่นๆนะ ไม่ได้ไปก๊อปปี้ใครนะคะ อันนี้ขอบอกเรามีการจดลิขสิทธิ์ถูกต้องตามกฎหมายนะคะ ห้ามผู้ใดนะคะนำผลงานของเราไปเผยแพร่หรือจำหน่ายต่อหรือว่าก๊อปปี้ต่อนะคะ จะดำเนินการตามกฎหมายนะคะ ก็อันนี้ ไพ่ตัวนี้นะ ก็จะมีทั้งหมด 77 ใบนะคะถ้าอาจารย์เปิดสอนเป็นพลังเลขศาสตร์ นะคะ เนี่ยค่ะจะงดงามมากนะคะ ด้านหน้าเนี่ย เนี่ย77ใบนะในไพ่ชุดนี้ถ้านักเรียนลงคอร์สเรียนออนไลน์นะก็ต้องไปดูรายละเอียดหน้าเว็บไซต์หมอนีน่า .com นะคะเดี๋ยวกำลังทำอยู่นะคะ ในไพ่1ชุดนะลงคอร์สนะคะครั้งเดียวตลอดชีพแจกเงินครั้งเดียวตลอดชีพได้ไพ่1ชุดแล้วก็ได้เป็นถุงผ้าใส่ไพ่นะคะวินเทจนะคะ1ใบนะน่ารักนะคะ วินเทจน่ารักแล้วก็จะมีเป็นคู่มือในกำลังจัดทำอยู่นะคะให้ท่าน1เล่มคู่มือการสอนนะคู่มือนี่สวยงามนะคะเป็นเล่มสีขาวนะตอนนี้ทีมงานกำลังจัดเรียงเล่มอยู่นะคะกำลังตีพิมพ์อยู่ด้วยนะคะก็รอนิดนึงนะนี่ก็จะเป็นผ้าโอมนะผ้าโอมที่อาจารย์นำมาใช้เนาะในการทำพิธีบูชาองค์พ่อใหญ่นะ สำหรับชาวราศีสิงห์มาดูกัน ว่าท่านจะเป็นเช่นไรบ้างนะ สำหรับลัคนาราศีสิงห์ ราศีสิงห์ประจำเดือนกันยายนนะคะ ราศีสิงห์เดือนกันยายนเนาะ เนี่ย นะการงานเนี่ย อาจจะต้องระมัดระวังนะมีปากเสียงหุ้นส่วนแตกหักอะไรอย่างนี้ก็ได้หรือว่าเถียง กับที่ทำงานอะไรอย่างเงี้ยนะก็ต้องระมัดระวังนะคะ แบบมีการแบบทะเลาะกัน เถียงกันกับเพื่อนร่วมงานอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องระมัดระวังด้วยนะ แต่อะไรท่านได้ไพ่ของ พระแม่อุมานี่ถือ ถ้าราศีสิงห์บางคนถ้ารอลูกอยู่อะไรเงี้ยก็จะได้ลูกด้วยแต่บางคนเนี่ยถ้ารอการสร้างบ้านหรือดาวบ้านเนี่ย ก็จะดาวบ้านได้นะมีโอกาสได้บ้านหลังใหม่ด้วย นะคะ หรือว่าทำพวกบ้านเช่าอะไรเงี้ยดีนะลูกค้าแน่นเนี่ย บางคนก็จะมีการดาวรถป้ายแดงก็ได้ในเดือนกันยายนนะแล้วก็เดินทางไกลด้วยนะราศีสิงห์ นี่ไงธุรกิจอย่างเนี้ยบางคนเนี่ยเงินจะมาโชคลาภจะมาเต็มแล้วประมาณ หลังวันที่5ที่6ไปแล้วเนี่ยใครรอคอยเงินก้อนใหญ่ๆอยู่จะมีโชคมีลาภได้เป็นทองคำด้วยบางคนรอชิงโชคทองคำก็จะได้นะ สำหรับลัคนาราศีสิงห์เนาะหลังวันที่6เนี่ยโชคลาภจะมาเต็มการค้าการขายท่านจะคล่องตัวค้าขายออนไลน์ก็ดีนะ การค้าขายลับๆขายออนไลน์เนี่ยนะหรือบางคนก็ทำการค้าขายอยู่กับบ้านก็ได้นะคะ แต่เลข12ช่วงนี้ต้องระมัดระวังเนาะ ลัคนาราศีสิงห์เนี่ย นะก็ควร ระวังนิดนึงในนะราศีสิงห์มีโอกาสนะ นำทรัพย์สินของมีค่าไปขายด้วยหรือจะมีการนำรถเก่าไปขายเพื่อเอามาดาวน์รถป้ายแดงมือหนึ่งก็ได้นะคะ หรือบางคนก็จะนำทรัพย์สินมีค่าอาจจะต้องรอบางคนรอขายบ้านอยู่ก็ได้หรือว่ารอขายรถอยู่ก็ได้นะเนี่ย อ่ะบางคนจะกู้เงินน่ะจะผ่านไหมกู้เงินดาวบ้านถ้ากู้เงินจะผ่านนะจะให้ราศีสิงห์ไปทำทานนิดนึงนะคะ เนี่ยพระราหูเนี่ยได้ให้พระราหูราศีสิงห์ เนาะก็ชาวราศีสิงห์เนี่ยจะพ้นเคราะห์พลอยภัยแล้วนะคะราหูจะย้ายออกแล้วนะคะคือเดือนกันยานี่ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีแล้วนะคะคือท่านจะต้อง ระมัดระวังคนผิวดำรูปร่างท้วมนะจะนำทุกข์นำอะไรมาให้เป็นผู้ชายนะ ต้องระมัดระวังให้ดีนะแล้วก็บ้านช่องก็ต้องล็อกให้ดีระวังคนแปลกหน้าอย่าไว้ใจนะกลางค่ำกลางคืนก็ห้ามเข้าบ้านมืดๆค่ำๆหรือเที่ยวที่อโคจรที่เปี่ยวด้วยนะ ต้องระวังคนแต่ไม่ต้องกลัวหรอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองเพราะท่านได้พระพุทธเจ้าเปิดโลกนี่ไง คนร้ายเนี่ย คนที่คิดไม่ดีคิดร้ายกับท่านนะก็จะได้รับนะการลงโทษลงทัณฑ์เลยว่าพุทธเจ้าเปิดโลกบางคนเนี่ยถ้ารอพวกขายที่ขายทางรอเงินก้อนไว้ท่านก็จะได้หรือว่ามีแนวโน้มจะได้ที่ดินผืนใหม่ที่ทำเลดีๆทำเลสวยๆด้วย นะบางคนก็ โชคชะตาที่ท่านร้ายเนี่ยมานานสำหรับลัคนาราศีสิงห์ถ้าท่านดวงซวยดวงเคราะห์มีเวรมีกรรมมามากนะถือว่าประมาณหลังวันที่17ไปแล้วเนี่ยดวงท่านจะเปิดแล้วนะคะประมาณเดือนกันยายน นะจะมีโชคมีลาภใครที่มันติดมันขัดมันไม่คล่องเนี่ย นะมันจะเปิดแล้วค้าขายอะไรธุรกิจกิจการการค้าอะไรของท่านมันจะบูมแล้วนะให้ท่านอดทนไปนิดนึงเดือนกันยาเนี่ยเป็นนิมิตหมายที่ดีแล้วไงพระพุทธเจ้าเปิดโลก เนี่ยธุรกิจการค้าการขายก็จะคล่องตัวแล้ว นะบางคนเนี่ย นะมีลูกมีเต้าเนี่ยก็จะมีโชคมีลูกได้ลูกแฝดอะไรอย่างเงี้ยราศีสิงห์ นะลูกเต้าอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยผู้ใหญ่เขาให้ความเมตตาอยู่แล้วไงแพะตัวนี้กำลังกราบขอพรพระศิวะเจ้าเห็นไหมล่ะไปขอความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่นะเขาก็ให้ความเมตตากับท่านอยู่แล้วนะแต่ท่านต้องรู้จักมีสัมมาคารวะนะอ่อนน้อมถ่อมตนกับผู้หลักผู้ใหญ่ยกมือไหว้บ้างนะสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ก็อย่าหยิ่งยโสมากนะคะ ควรจะมือไม้อ่อนนะอ่อนน้อมถ่อมตนต่อผู้หลักผู้ใหญ่เขาหานะเขาก็จะให้ความช่วยเหลือท่านนะเนี่ยอาจารย์สอนนะอย่าหยิ่งอย่าเชิดนะควรจะให้การนอบน้อมต่อผู้หลักผู้ใหญ่นิดนึงนะเราเป็นเด็กฝ่านะนั่นแหละจะทำให้การงานของท่านดีเขาผู้ใหญ่เขาจะเมตตาท่านนะทำอย่างที่อาจารย์บอกนะ มีสัมมาคารวะนิดนึงอ่ะ ราศีสิงห์มาเปิดดวงได้ไพ่พระพิฆเนศ อย่างรู้อนาคตชุดใหม่พลังเลขศาสตร์กันเนาะต่อเลย ได้เลข25เนี่ยลัคนาราศีสิงห์ นะ ช่วงนี้นะ สำหรับกันยายนเนี่ยนะการเงินโชคลาภธุรกิจคล่องตัวเลยนะราศีสิงห์นะ การเงินการทองเนี่ยนะคะดีเลยมาเต็ม อ้าวได้เลข71นะ ความรักของราศีสิงห์ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ คืออาจจะถ้าใครทะเลาะกันอยู่หรือว่าเกิดปัญหากันอยู่เนี่ยนะบางคนก็ต้องระมัดระวังอย่าใจร้อนนิดนึงนะบางคนที่เซ็นใบหย่าไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะมันอาจจะมีการเซ็นใบหย่าเกิดขึ้นก็ได้สำหรับลัคนาราศีสิงห์เนาะ35นะการงานของท่านเนี่ยนะจะสำเร็จลุล่วงได้ก็เกิดจากตัวของท่านเอง นะคะแล้วก็งานที่เกี่ยวข้องกับ การ ค้าขายกับชาวต่างชาตินี่ก็ถือว่าโดดเด่นนะลัคนาราศีสิงห์70เนาะก็เดือนกันยายนนี้ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องความรักอย่างเดียวนะลัคนาราศีสิงห์เนาะอาจจะมีการเบื่อที่ทำงานอาจจะย้ายงาน เปลี่ยนงานก็ได้หรือว่าคนรักของท่านอาจจะหมั่งเมินได้นะเบื่อเซ็งๆกับความรักนิดนึง66พระพิฆเนศประทานน้ำสังแล้วนี่นะ66ก็ นะขอพรกับพระพิฆเนศนะคะสำหรับลัคนาราศีสิงห์นี่ไงโชคลาภมาเต็มแล้ว เงินทองจะใครที่เป็นหนี้เป็นสินอยู่ก็ถือว่าเดือนกันยายนเนี่ยนะสภาพคล่องหนี้สินที่ท่านเป็นอยู่มันก็น่าจะทุเลาเบาบางบรรเทาลงบ้างนะหรือว่าอาจจะได้โชคเป็นโภคทรัพย์ เป็นเงินก้อนใหญ่ๆมาเงินฟุกๆจากต่างประเทศหรือว่าเงินจาก การหย่าร้างก็ได้คือท่านอาจจะได้เงินก้อนใหญ่สำหรับผู้หญิงบางคนนะสำหรับหย่าร้างก็ได้เงินมาก้อนหนึ่งนะหรือว่าได้เงินจากการเสี่ยงโชคเนี่ยเงินใหญ่นะพระพิฆเนศประทานให้นี่ไงเนี่ย พระพิฆเนศประทานให้ท่านแล้วนะ ก็ อาจารย์แนะนำนะให้ลัคนาราศีสิงห์ไปกราบไหว้ขอพรพระพิฆเนศนะคะ ดวงก็จะเปิดนะการเงินการทองโชคลาภก็มาเต็มนะไหว้ในรายการอาจารย์เนี่ยปางมหาเศรษฐีจากมุมไบเนี่ยไหว้เลยนะใครอยากมีโชคมีลาภก็ไหว้เลย ก็เนี่ยโชคลาภมาเต็มนะสำหรับบางเคสอาจารย์จะสรุปเลยได้ไพ่66ปิดท้ายนะบางเคสที่ทะเลาะกับแฟนหรือหมางเมินกันกับคนรักเขาก็จะต้องกลับมาของ้องอนคืนดีท่านแน่นอนนะ นะบางคนเนี่ยจะกลับมาคนรักของท่านจะกลับมานะคะก็อยากให้มาดูกับหมอนีน่าเป็นการส่วนตัวนะความรักเนี่ยคนรักเขาจะกลับมาหรือใครที่ ไม่เคยมีความรักเลยอาจจะเจอรักในช่วงเดือนกันยาก็ได้นะเลข66นะอ่ะโอเคเอาแค่นี้หอมปากหอมคอนะ แล้วก็ ไปไหว้เจ้าแม่กวนอิมพันมือนิดนึงลัคนาราศีสิงห์เนาะ นะโมช่วยชิวช่วยง่างกลมสี่อิมพอศักนะคะเดี๋ยวเรามาดูเลขนำโชคตอนปิดท้ายนะ เดี๋ยวอาจารย์แนะนำผลิตภัณฑ์ความงามของหมอนีน่าแม่นๆนิดนึงนะลัคนาราศีสิงห์ นะคะอันนี้ก็เป็นสบู่นะ สบู่กูต้านะคะใครอยากหน้าขาวรักษาฝ้ากระก็ใช้อันนี้เลยนะคะแล้วก็ เป็นครีมมิราเคิลนะคะหน้าเหี่ยวหน้าย่นหน้าบานหน้าอ้วนนะคะก็มาใช้ครีมมิราเคิลกันนะคะหอมมากเลย นะคะก็จะมีอีกตัวที่เปิดมานะคะเป็นเซตฝ้ากระจายนะคะเนี่ยค่ะ ก็ FC ก็ นะคะรักษาพวกฝ้ากระริ้วรอยจุดด่างดำนะคะหน้าหมองคล้ำนะก็เข้าไปดูได้นะคะที่ เว็บไซต์สวยๆ .com เว็บไซต์สวยๆ .com ภาษาไทยนะคะก็จะมีผลิตภัณฑ์แล้วก็คลิกลิงก์ข้างใต้ YouTube นี้นะคะท่านก็จะ เจอนะคะก็คลิกลิงก์ข้างใต้ YouTube นี้เลยนะคะจะเข้าไปสู่ หน้า YouTube เว็บไซต์ได้เลยนะคะเลขนำโชคนะโทรมาสอบถามสั่งซื้อสินค้าก็แอดไลน์โค้ดมาเลยนะคะเลขนำโชค 063-165-0695 063-165-0695 นะคะเลขนำโชคนะ60ก็ขอขอบคุณนะคะสำหรับ FC ของหมอนีน่าแม่นๆทุกคนนะอยากมาเรียนก็มาลงทะเบียนเรียนเลยนะคะ โรงเรียนพรพิฆเนศ999นะคะมาลงทะเบียนเรียนกันนะช่วงนี้ก็จัดเต็ม แถมรายการเยอะเลยนะคะ ก็ ฝากติดตามนะคะอาจารย์จะทำเป็นเปิดดวงของ12นักษัตริย์ครึ่งปีหลังแล้วก็ดวงคนเกิด7วันครึ่งปีหลังนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ